ไหนดูสิเห็นของงานไหมไหนดูสิ
ก็วันสงกรานต์ไง
มาถ่ายอารูปโยมไปนะหลวงพี่
ถ่ายรูปโยมอยู่
ฮะ
กลออานอตอกลันเนาะ หลวงพี่ว่างมากใช่ไหม
เออเออ
เวลาว่างมากใช่ไหมมาทำนี่มา
ทำอะไร ไหนไหนไหน อะไรเนี่ยอ๋อ ทำสงกรานต์นี่เอง
ก็วันสงกรานต์ไงงานยังไม่เสร็จ
โอ้ อ้าวกระลันไปไหนอ่ะมีกระลันด้วย
มันยังไม่เสร็จเห็นหรือเปล่าคะเนี่ยเห็นหรือเปล่า หลวงพี่เห็นหรือเปล่าคะว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวมีค่ะมีมีปัญหากับฆราวาสเหรอ
ไม่กล้ามีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้สึกออกจากเป็น
อืม
บรรพชิตเนี่ย
มันไม่ชิดหมายถึงอะไรเนี่ย
หลวงพี่ยังไม่รู้เหรอบรรพชิตหมายถึงอะไร
ฆราวาสหมายถึงอะไรอ่ะ
อาจารย์ครับลูกไม่ใครมีลูกเหรอ สี่ลูกเดี๋ยวเอามาให้อาทิตย์หน้าเลย
สาวนะ
ถ่ายใกล้ไม่สวยต้องถ่ายไกลๆ
จะสาวนะ
เออถ่ายไกลๆหนึ่ง
อาทิตย์หน้าต้องมาแย้ม
ปลออานอการใช่เปล่าวันสงกรานต์
ที่หน้าประถมนิเทศที่นี่เหรออาจารย์
ใช่ใช่ไหม
หนูต้องด้วยเหรอ
อืมปฏิเทศนี่
นอนหนูเหรอ